ดีมากดีจนแบบว่าขอในรอบคิดว่าในรอบเป็น10 ปีอ่ะไม่ได้ดูหนังที่ดีขนาดนี้มาก่อน ทั้งประทับใจทุกอย่าง นักแสดงนี่เรียกว่าเล่นดีหมดทุกคน
มันดีมาก มันดีมากๆจริงๆค่ะ
เป็น 3 ชั่วโมงที่เต็มอิ่มมากๆเลยค่ะละสายตาไปไม่ได้เลย
การทำหนังเรื่องนี้ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ คู่ควรกับทุกคำนิยมที่จะได้รับไปครับ
มารู้สึกตัวอีกทีมันผ่านไป 3 ชั่วโมงแล้ว พอได้มาดูหนังเรื่องนี้ ผมตั้งคำถามตัวเองว่าเราทุ่มเทพอหรือยัง
どんなに辛いことあってもあんたは芸で勝負するんや。
ผมว่ามันเป็น 3 ชั่วโมงที่เหมือนเราดำดิ่งเลยอะลงไปในโลกไปเข้าใจถึงวัฒนธรรมครับแนวคิดความฝัน
คือคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ของแท้ของญี่ปุ่นเลยจริงๆนะฮะ น่าทึ่งมากๆ จะเห็นหนังญี่ปุ่นทำได้ถึงขนาดนี้ต้องมาดูในโรงครับผม
KOKUHO สมบัติชาติ 15 มกราคม ในโรงภาพยนตร์